สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับปอจากเพจ LazyBear แล้วนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Dislyte นะครับวันนี้มีอัปเดตใหญ่นะครับผม เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่ามีการ buff nerf ตัวละครเนาะ ตัวสำคัญตัวหนึ่งก็ที่ได้ buff นะครับนั่นก็คือหงอคงหรือว่าถังซวนนั่นเองนะครับผม ดีใจกับเพื่อนๆที่เล่นหงอคงด้วยนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันทีหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เขามีแจกอะไรแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับประเด็นสำคัญของวันนี้นะครับก็คือ ตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ นี่นะครับตัวใหม่ AHMED นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกาชากันด้วยนะครับ50 โลนะครับผม นะครับเขามีของรางวัลแจกด้วยนะอย่าลืมไปรับกันนะครับก็จะมี รางวัลปิดปรับปรุงเนาะ200นะครับชดเชยหออวกาศโอ้350นะครับแล้วก็แผ่นดิสของแต่ละธาตุเนี่ย334นะครับวันนี้เปิดให้หมดไปเลยนะครับวันนี้เปิดให้หมดไปเลยกดรับเลยครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์นะครับนี่นะครับอีเวนต์โชว์การกุศลนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับของรางวัลก็จะเป็นเพชรนะครับเป็น ตัวนี้นะครับเอาไว้สุ่มกาชานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวใบกาชาแผ่นดิส2ทองคำนั่นเองนะ ไหนลองดูซิลองกดเข้าไปดู อ๋อโอเคนะครับก็จะเป็นคล้ายกับ story ด่านต่างๆนะครับเราก็เล่นผ่านไปเรื่อยๆเนาะก็คงจะคล้ายๆกับQuest Only นั่นแหละครับนะครับเดี๋ยวค่อยไปเล่นแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดของวันนี้ก็คือสุ่มกาชานั่นเองนะครับผมมาครับผม โดยที่กาชารางวัลนะครับครั้งนี้จะใจดีกว่า Only หน่อยนะครับโดยที่ เราจะเริ่มต้นที่20นะครับเราจะได้รางวัลมา2แผ่นนะครับ50จะได้3แผ่นนะครับแล้วก็100ได้5แผ่น150ได้5แผ่นนะครับ200ได้5แผ่น300ได้ skill สีทองปลาหมึกนั่นเองนะครับแล้วก็การันตีเนี่ยลดเหลือแค่450นะครับผมเอ๊ะจะใช้คำว่าแค่ได้ไหมนะค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผมอยากได้ไหม AHMED ถ้าได้ก็ดีนะครับแต่ตัวที่ผมอยากได้จริงๆนะครับผมนั่นก็คือเสือขาวนั่นเองนะครับวันนี้ขอร้องแหละเสือขาวออกมาใน50โลเถอะนะครับ ผมดีใจกว่าได้ AHMED อีกเอาจริงนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราลุยกันเลยครับ ไปครับ มาขอเสือขาว shimmer เฮ้ยโอ้โห <laughs> roll แรกมาตกใจไม่ได้เปิดกาชานาน ม่วงล้วนเลยหนึ่งตัวละครพูดเป็นเล่น โอ้โห โลแรกมาโคตรโคตรเกลือ น้องแฝด โอ้ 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 บาดเจ็บ โอ้โห10 roll แรกไม่เป็นไรนะครับ10 roll แรกอาจจะเป็นแค่ ออเดิร์ฟไงเพื่อนๆใช่ไหม10 roll แรกแล้วแบบ warm อ่ะ เวลาเราจะออกกำลังกายเราก็ต้อง warm ก่อนถูกป่ะเดี๋ยวกดรับเพชรเลย100เพชรผมก็เอาอ่ะตอนเนี้ย นะครับ นะโอเคโอเค มา warm ได้ที่แล้วนะครับ roll นี้ ขอเสือขอเสืออาเมดก็ได้ เสืออาเมด มาเถอะ นะครับหรือว่าถ้าจะหลุด rate จริงๆนะทอ ก็ได้ <laughs> ไป สวนเลย ไปครับ สีฟ้า shimmer น้องถุงยางหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห อะไรมันจะเกลือเบอร์นั้นเพื่อน นี่เรากลับมาทำคลิป dislyte ให้นะเว้ยเพื่อน นายต้องเอาของดีๆหน่อย แล้วเดี๋ยวคนอื่นจะได้กลับมาเล่นไงแหมเอาซะเกลือขนาดนี้ใครจะ กล้าเล่นล่ะครับโอ้น้องคิวนะน้องคิวนะ โอเค โอ้โห20 roll นี่หน้ามืดเลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รับของรางวัลก่อนครับ นะ เอางี้ผมย้าย channel ดีกว่าว่ะ1301อุ้ยคนมันก็ได้เยอะนะ เซลลี่นะครับถังฉวนหลี่หลิงไทอี เซียนนาออลลี่โดนาไม่เห็นมีตัวใหม่ออกเลยอะ เอ้ยนี่อาเมดโอ้ยอาเมดอีกแล้ว โอเค แนวนี้แหละมันอยู่ที่ดวงผมแล้วล่ะครับ roll ที่30ครับผมไปครับ ตามเข็มบ้างเมื่อกี้ทวนเข็มแล้วแบบเกลือ ม่วง shimmer ม่วง shimmer เฮ้ยทองทองทอง มาแล้วมาแล้วอะไรอะไร ตัวอะไรมาครับ อึ๊บ สีม่วงขอโคอี้ก็ได้นะ โอเคตัวนี้ใช้ PVP ดีครับ ผมว่าจะปั้นเต่าเนี่ยไว้ PVP อยู่นะครับเหรินจื้อนะครับ โอ้โหน้องรอเลน คิวด้วยอะ ยังไงตัวอะไรมา นี่ยังไม่ถึงอีกเหรอ <laughs> มาแล้ว โอ้โห ไม่ <laughs> ลูคัส โอ้ย มาทำไม อพอลโลมาทำไม โอ้โห โอ้ อ่ะก็ถือ <laughs> อย่างน้อยก็ตัวทองอย่างน้อยก็ตัวทอง โอเคยังเหลืออีกเท่าไหร่20 โล20 โลไป นะครับเหลือ20 โลนะครับ1 2ไปครับเฮ้ยมาดีว่ะทวนเข็มนาฬิกามาดีว่ะไปทวนเอ้ยตามเข็มตามเข็มไม่ใช่ทวนเข็มใช่ไหม เย่ ไปครับผม let's go โอ้โห เปิดที่มือร้อนที่หัว เปิดที่มือร้อนที่หัว ข้ามไปเลยละกัน โอ้โหมาตัวเดียวด้วยโอ้โห ตู้นี้โคตรเกลือ โคตรเกลือจริงๆ ย้าย channel หน่อยย้าย channel หน่อย1302แล้วเอ้ยโหเดี๋ยว1302นี่มัน channel แม่โพหรือเปล่าวะ ใช่ไหม1302นี่ channel แม่โพป่ะวะ อ่ะไปครับ10 โลสุดท้ายหรือเปล่าโอ้เดี๋ยวนะซื้อก่อนนะครับ ซื้อ6แผ่นเนาะ อ่ะ10 โลสุดท้ายนะครับ ไปครับ ไป เสือขาวก็ได้เอ้ย สีม่วงไม่ shimmer อ่ะ โคอี้ก็ได้อ่ะงั้น โอ้โหม่วงเดียวด้วยครับเอ้ย2ม่วงครับเอาขอโคอี้อะโคอี้2ตัว โอ้ให้มันเติบโตหน่อยได้ไหมครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดีเนี่ย <laughs> ด้วย อ่ะยังมีอีกตัวนึงอ่ะยังมีอีกตัวนึง โคอี้ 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 เอ้ย เอ้ย ได้เทพวาย ตัวใหม่ครับผม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยังได้อยู่ยังดีอยู่นะครับ อุ้ย ไดโอนิซุสนะครับใช้ได้ครับใช้ได้ครับเทพวายตัวใหม่ ไหนดูซิไหนดูซิ อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่วะ ใช่ไหม อยู่ไหนอยู่ไหนนี่นะครับ โอ้โหสไลด์มาไมเคิลแจ็คสันเลยนะเพื่อน โจมตีศัตรู1ครั้ง ทำ damage 110% แล้วก็มีโอกาส 30% นะครับติดหลับ ใช้ได้นะ up level 5ก็ 50% นะอุ้ย 50% ติดหลับเลยนะตีธรรมดาเนี่ย โจมตีศัตรู1ครั้งสร้าง damage 150 ของการโจมตีหากโจมตีเป้าหมายที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 60% เฮ้ย หลังโจมตีโดนด้วย skill นี้จะติดหลับเป็นเวลา2 turn ลด cooldown ลง1ถ้า up เต็มเฮ้ย3 turn อุ้ยใช้ได้นะตัวนี้ใช้ได้เลย CC ดีอยู่นะครับ Ulti เป็นอะไรเอ่ยทำ damage ใส่เป้าหมาย 1 ตัวเท่ากับ 330 โดยต้องจ่ายด้วยพลังชีวิต 30% ของพลังชีวิตปัจจุบัน อ๋อ ใช้เลือดตัวเองด้วยนะครับ เมื่อโจมตีติด critical จะสร้าง damage เท่ากับ 10% ของพลังชีวิตสูงสุดเป้าหมาย อ๋อ จำนวน damage พิเศษจะไม่สามารถเกิน 200% ได้นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดหลับด้วย โอเค โอเค Sacrifice เลือดเหรอ งั้นแบบนี้เราใส่เซตเลือดดีไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติเราใส่เซตเลือดอ่ะ ดูดเลือดกับโจมตีกลับอ่ะ ดีไหมครับตัวนี้ เพราะว่ามันมีโอกาสติดหลับใช่ไหม เราใส่เซตโจมตีดูดเลือดแล้วก็สะท้อน ดีเปล่าวะ เนี่ยตัวเนี้ย เอ้ย น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ แต่ว่าคำแนะนำเป็นเซต critical เหรอครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองไปบิวดูนะครับ อ่ะสรุปนะครับ ผมไม่ได้ AHMED นะ 50 roll ยังไม่ได้ AHMED นะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน <laughs> เพชรเหลือ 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 หรือว่าจะเปิดให้ครบ100เลยดีวะเพื่อน เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ 1,800ใช่ไหม5 roll 5 roll มันเท่าไหร่เดี๋ยวนะ 8 5 40 5 1 5ต้องใช้ 9,000 เพชรในการหมุนอีก10อีก50 ครั้งนะครับ 9,000 เพชรเหรอ งั้นเดี๋ยวผมไปเก็บเพชรก่อนดีกว่า ถ้าสมมุติว่า ตู้มันยังไม่ออกอ่ะ แล้วผมเก็บได้อีก50 roll เดี๋ยวผมมาทำคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับ เอาไหมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิด อันนี้กันนะครับ เปิดธาตุกันที่มันแจกมานะครับ เรียงธาตุเลยนะครับ เอาเริ่มจากโฟลก่อนไปครับ ทองสักตัวก็ได้ดีใจแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห ยังคงเกลือ เกลือเหมือนเดิม อ่ะ ผมเรียงธาตุไปเลยนะ ไปครับ โอ้ย โอ้ย ขอไอดีเติบโตหน่อยดิเพื่อน โอ้ แฮตทริก สีฟ้าแฮตทริก โอ้ นะครับ เรามีหลายใบอยู่นี่ใช่ไหมครับ นี่ฮะ ยังเหลืออีก2 4 7ใบไปครับ ทองสักตัวไหม เฮ้ย ขอทองสักตัวได้ไหมไอใบธาตุเนี่ย ย้ำไปอีกทีนึงดิ เออไปฟ้าล้วนไปเพื่อน <laughs> ไปครับ ลุยแบบติด speed เอ้ย เป็นไงล่ะ คงความเกลืออย่างถาวร โอ้ย มาจนไม่รู้จะกี่ดาวแล้วนะเพื่อน ใช้เศษหน่อยไป เผื่อจะได้ ทองไหม <sighs> แม้แต่สีม่วงยังไม่ได้อะครับเพื่อนๆครับ ก็ดูเองละกันนะครับ <laughs> dislyte ฮะ โอ้ย แสงสีฟ้ามันเข้าตา สปอนเซอร์แว่นตาต้องเข้าแล้วครับจังหวะนี้ เหลืออีกเท่าไหร่เดี๋ยว3ใบอะไปเพื่อนเอาให้หมดไป บึ้ม ของเขาขลังจริงๆว่ะเกมเนี้ย บูชาด้วยเกลืออะไรเนี่ยไหมครับ โอ้โห <sighs> จริงๆนี่ก็เกือบ10โลเหมือนกันใช่ไหม10โลเหมือนกันนะ ไอใบธาตุเนี่ย10โลนะเฮ้ย จริงดิ ไม่ให้เลยเลยเหรอ เอางี้จริงดิเพื่อน ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอวะเกมนี้ ไม่ได้ละเพื่อน <coughs> ไม่ไหวอะไม่ไหววะ มันไม่ไหววะมันต้องกดแล้ววะฮะมันต้องกดแล้ววะเพชรมีเท่าไหร่ผมใส่เท่านั้นอะตอนเนี้ย บอกเลย เอาจนเพชรหมดนะครับ ไปครับ ขอหน่อยเถอะเสือขาวอุ้ย สีม่วงไม่ shimmer ว่ะเพื่อน โอ้โห1 2ม่วงขอโคอี้แล้วกันอะ ลุงฟิกเกอร์ได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่ ได้ใช้อยู่ เอ้ยน้องถุงยางมาเกิด ข้ามไป โอ้โห โอ้โหลุง ผมบอกว่าผมได้ใช้ลุงแต่ไม่ได้ว่าให้ลุงออกมา2ตัว โอ้โห เฮ้ย เปิดที่มือร้อนที่หัวครับเพื่อนๆไปต่อครับ อ่ะทีละ10ใบไป โอ้โห 2,000 เลยเหรอ 2,000 เลยเหรอ 2,000 เลยนะ เหลือได้20โลเองนะ ไปดิรออะไรอ่ะไปดิ หมุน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 ไม่ มาไหมโอ้ย ม่วงธรรมดาอีกแล้ว โอ้โหข้ามเลย เอ้ยตัวอะไรวะ โอ้โหลิ้น อ่ะได้ใช้ได้ใช้ลงมังกรได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่นะครับ โอ้ ผมท้อแท้ว่ะเพื่อนๆ <laughs> ผมท้อแท้ว่ะ โอ้ย ไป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 สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว เสือขาวขออ่ะเขามีกันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะมีแต่ผมเนี่ยไม่มีเสือขาวเนี่ยนะ ขอละนะครับ ทองไม่ต้องมาก็ได้ขอเสือขาวตัวเดียว1 2ไปครับ ไปครับ เสือขาว ม่วงธรรมดาโอ้โห โอ้โหม่วงเดียวด้วย โอ้ โอ้ เกลือแห่งอาคาน่า โอ้โห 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 หมดครับหมดตัว หมดตัวแล้วเพื่อนๆ หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
Something to say. You better have the powers back
หมดแล้วครับ
No,
ได้ทองมาหนึ่งก็ซ้ำอีกลูคัส มากูอัพให้เลยมา มา มาอัพเลยเพื่อน โอ้ท้อแท้เลยนะครับโอ้ โห โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ